สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการจุดเดือดกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการจุดเดือดของเราก็ร้อนแรงตามกระแสเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เวทีการประกวดค่ะคุณผู้ชม Miss Grand Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีหน้าเนี่ยการขับเคี่ยวต้องเรียกว่าสูงมาก เพราะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ และหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่า พี ดี หรือเขาเรียกว่าเป็นคนจัดงานในระดับจังหวัดแต่ละจังหวัดค่ะคุณผู้ชม มีการเปิดตัวกันไปนะคุณผู้ชม และอีกหนึ่งกระแสที่หลายๆคนพูดถึงเยอะมากๆ กับมิสแกรนด์จังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ปรากฏค่ะคุณผู้ชม หนุ่มหล่อท่านหนึ่ง ดีกรี พระเอก ศิลปินนะคะมาเป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วประจำปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ข่าวออนไลน์พูดถึงเขาเยอะมากๆ วันนี้รายการจุดเดือดของเราก็มีโอกาสต่อสายวิดีโอคอลพูดคุยกับเขาค่ะ ขอต้อนรับน้องโจ้ธนากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห น้องโจ้ต้องถามกันแบบนี้เลย กระแสเนี่ยหลังจากที่เขามีการเปิดตัว พี ดี รอบจังหวัดไป น้องโจ้ได้ไปเดินบนเวทีนั้นด้วย กระแสการตอบรับดีมากๆ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกผมก็ ตกตกตกใจครับเพราะว่าคิดไม่คิดว่าจะไปเดินเพราะว่า พีดีก็คือพี่ไก่ครับเขาไม่สบายด้วยเขาบอกว่าโจ้ไปเดินให้พี่หน่อยอย่างเนี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ผลพอเดินเสร็จปุ๊บ ผมกระแสก็แบบโหดีมากครับมีคนติดตามผมแบบผมก็ตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยครับผม
อ่า
ครับ
ก็คือในในวันนั้นก็คือจะต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการประกวดของแต่ละจังหวัดถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ๋อ น้องโจ้ก็ไปเดินในในชุดสีฟ้า
ใช่ครับเป็นชุดไหมไทยของจังหวัดสระแก้วครับผม
อ๋อ นั่นคือไหมไทยเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเลย
ใช่ครับ
อ่ะทำไมถึงทำไมถึงเลือกไหม ในลักษณะอาภรณ์แบบนี้ขึ้นเวทีใหญ่เลยคะ
เพราะว่าชุดเนี้ยครับเป็นมาจากศูนย์ศิลปกรรมไหมดาราครับของจังหวัดสระแก้วครับผม
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วด้วยครับแล้วผมก็เป็นผู้จัดการประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่า present ในส่วนของดีของจังหวัดก่อนเลย ให้คนทั้งประเทศให้ชาวโลกได้เห็นเลยว่าจังหวัดสระแก้วมีของดีอะไร ถูกไหมคะ
ถูกครับผม
เวทียังไม่ได้ประกวดเลย แต่คุณเนี่ยมีกระแสแล้ว คนพูดถึงคุณแล้ว
<laughs>
คนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
ครับ
เพื่อนๆ หรือคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย
ครับ เขาก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นตกใจว่าอืมจะแบบจะโอ้โหกระแสดีขนาดนี้แบบมีคนจับตาสนใจเยอะขนาดนี้ครับผมก็เป็นแค่แบบคนคนนึงอะไรเงี้ยครับแบบมาจัดการมาลงมือทำช่วยผู้จัดการส่วนตัวผมครับพี่ไก่ครับเขาก็แบบไม่สบายแล้วผมก็มาลงมือช่วยทำครับ
อืม อ๋อ
ประมาณนี้
ก็คือช่วยอ่ะตอนนี้ก็เรียกว่าช่วยแบบเต็มตัวเลยถูกไหมคะ
ครับผม ถูกครับ
หน้าที่ของน้องโจ้นะคะในในตำแหน่งคือผู้อำนวยเออผู้
ผู้จัดการครับผม
จัดการกองประกวดหน้าที่ของผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ ผมก็ประสานงานเหมือนปีที่แล้วครับผมก็เป็นผู้จัดการเหมือนกันมีเป็นปราจีนแล้วก็สระแก้วครับผมก็ประสานงานแล้วก็พาสาวสวยครับไปลุยแบบกิจกรรมขอบคุณสปอนเซอร์ไปไหว้สถานที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วครับเมื่อปีที่แล้วอะครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเราก็คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆนางงามประจำจังหวัดปราจีนและสระแก้ว
ใช่ ครับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสอง้
โอ ปีนี้ก็เรียกว่าปีที่แล้วฝึกงานปีนี้ก็คือเต็มตัวเลย
ใช่ครับใช่ครับผมปีนี้แบบลงมือเต็มตัวเลยครับ
คือตอนนี้เนี่ยคือแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมกันแล้วแต่ละจังหวัดเขามีการเปิดรับสมัครกันแล้วและมิสแกรนด์สระแก้วล่ะตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรบ้างล่ะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับกำลังเตรียมงานว่าจะเปิดรับจะเปิดรับสมัครประมาณพฤศจิกาแล้วก็ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเพราะว่าเพื่อให้สาวสวยครับเตรียมตัวครับให้เวลาสาวสวยเตรียมตัวอ่า
อืม ค่ะ
ฝึกฝนพัฒนาตัวเองครับ fit body เพื่อพร้อมมากองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับผม
อืมก็เรียกว่าให้สาวๆได้มีโอกาสเตรียมความพร้อมกันก่อนในช่วงเวลานี้อาเตรียมความพร้อมกันก่อนพอถึงเดือนพฤศจิกาปุ๊บเนี่ยก็คือจัดการประกวดเลย
ครับ ถูกครับผม
คอนเซปต์หรือว่าทีมงานหรือว่าจุดเด่นของการประกวดเฟ้นหาสาวงามในครั้งนี้เนี่ยอยากได้สาวงามในลักษณะไหนบ้างคะ
ครับสำหรับกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับก็อยากได้ประมาณสาวงามครับประมาณพร้อมใช้งานครับอดทน
อืม
<laughs> อันนี้แน่นอนครับว่าผมจะพาไปลุยแน่ๆครับ
อ่า
อ่ากิจกรรมแล้วก็ตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ครับมีวินัยตัวเองพร้อมทำงานทุกอย่างครับเมื่องานเข้ามาเป็นประชาสัมพันธ์กระบอกเสียงให้จังหวัดสระแก้วครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็คือต้องเรียกว่าครบทุกด้านแล้วก็สวยพร้อมใช้ถ้าได้มงกุฎปุ๊บเนี่ยก็คือจะได้ทำงานได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นประชาสัมพันธ์กระบอกเสียงเพื่อขยายความการรับรู้ให้จังหวัดสระแก้วครับผม
อืมบางจังหวัดเขามีการเล่นลูกเล่นอย่างเช่นขอเป็นคนในจังหวัดนั้นหรือขอในคนในลักษณะแบบนี้หรือเคยผ่านเวทีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสระแก้วล่ะ
อืม ครับ ครับ
ในสระแก้วมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
สระแก้วครับมีข้อจำกัดอืมอย่างเดียวครับพร้อมใช้ครับ
อ่า ก็คือขอให้พร้อมใช้
อ่า ใช่ครับไปทำงานกับทีมกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วครับผม
อื
สู้ไปด้วยกันครับประมาณนี้
ม ค่ะ แล้วเกณฑ์การรับสมัครล่ะคะ
ครับผม
เกณฑ์การคัดเลือกเนี่ย น้องๆจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างไอในเรื่องของอายุ
อ๋อนะครับในเรื่องคุณสมบัติอายุนะครับก็ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดปีครับส่วนสูงร้อยหกสิบเจ็ดสูงขึ้นไป
อื
ประมาณนี้ครับแล้วก็อยากจะเรียนนะครับอยากจะเรียนผู้ประกวดแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงนะครับว่าทีมและผมนะครับก็ประกวดสระแก้วสองพันยี่สิบสามนะครับดูแลอาหารที่พักเป็นอย่างดีครับแบบให้พี่เลี้ยงกับนางงามอยู่ด้วยกันเป็นมีความส่วนตัวครับผม
ม อ๋อ จัดการประกวดก็คือจัดการประกวดที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เก็บตัวที่สระแก้ว
ครับผม
ถูกไหมคะ
ครับผมครับ
อ่า ตอนนี้มีการเตรียมการไปถึงไหนแล้วคะ ในส่วนของสถานที่หรือในส่วนของรูปแบบการจัดงานเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็ พี ดีครับก็คือพี่ไก่กำลังคุยครับแล้วก็ประสานงานอยู่ครับผมแต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
อืม
<laughs>
ต้องถามกันแบบนี้ก่อนว่า feedback เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่อ่ะหลายๆคนทราบแล้วว่าน้องโจ้เนี่ยนะ ก็คือเป็นเอ่อผู้ผู้จัดการกองประกวด feedback ล่ะเวลาไปคุยกับคนในจังหวัดสระแก้ว
ครับ
หรือว่าไปหาสปอนเซอร์อย่างเงี้ย ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ครับผม ผมก็จะเอาส่วนตัวนะครับผมก็จะเอาแบบข่าวที่แบบผมมี feedback ตอบรับดีมากครับไปบอกทางผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ครับเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ปีนี้ผมเป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามนะครับผมก็อยากจะขอให้ทางผู้ใหญ่ครับเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ให้น้องๆสาวสวยที่จะมาประกวดในการประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับผมประมาณนี้
ค่ะ คือหมายความว่าน้องโจ้จะต้องเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดด้วย
ครับ ครับผม
โอ้ไปคุยเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับไปกับพีดีครับพี่ไก่พี่ชัยครับผมไปกันเลยครั้บ
โอ ก็คือไปกับทีมนั่นแหละ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้เห็นหน้าเราด้วย ไปปรากฏตัวแล้วก็
<laughs> ใช่ครับ
ไปบอกเล่า story ของมิสแกรนด์สระแก้วของเราด้วยถูกไหมคะ
ถูกครับ
โอ้โห คือเรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดของดีประจำจังหวัดหรือว่า โอท็อปต่างๆ ก็สามารถ present ผ่านในรูปแบบของการประกวด ผ่านตัวนางงามได้ด้วย
ใช่ครับนางงามเป็นสามารถเป็นกระบอกเสียงให้จังหวัดสระแก้วได้ด้วยครับผม
อ่ะ นางงามต้องมีพื้นฐานเอ่อความรู้รอบตัวเกี่ยวกับจังหวัดสระแก้วด้วยไหมคะ
มีครับไม่ว่านางงามจะมาจากพื้นฐานมาจากจังหวัดไหนหรือบ้านเกิดภูมิลำเนาจังหวัดไหนก็คือถ้ามาประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามแล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องมิสจากจังหวัดสระแก้วครับผม
อืม
อ่าเปิดรับครับเปิดกว้างครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นทูตประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้เนี่ยแต่ละจังหวัดก็มีการตื่นตัวมากๆ อีก เจ็ดสิบหก จังหวัดเล็กซี่ก็เชื่อแน่ว่าแต่ละแต่ละจังหวัดเนี่ยก็กำลังซุ่มกันใหญ่เลย ตอนนี้เรามีกลยุทธ์หรือว่ามีการสู้อย่างไรบ้างกับจังหวัดอื่นๆคะจังหวัดสระแก้ว
ครับผม อ่าครับถ้าจังหวัดสระแก้วสองพันยี่สิบสามครับก็มีฝึกฝนพัฒนาเปิดกว้างและเป็นตัวเองให้มากที่สุดครับ
อืม
อ่าครับผม
อ่ะ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งเป้าไว้ไม่ใช่แค่มิสแกรนด์ไทยแลนด์แต่มองไปถึง
<laughs> ครับ
มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเลย
ใช่ครับเพราะว่าทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดครับพี่
ค่ะ
แบบมาอย่างนี้แล้วครับเรามาฝึกมาดูมาพานางงามทำกิจกรรมครับแล้วก็ดูเรียนรู้ไปด้วยว่าคนไหนพร้อมใช้งานคนไหนอดทนนะครับผมก็ได้แบบอ่ะเต็มที่เลยถ้าแบบไปเวทีใหญ่ได้ก็อินเตอร์ก็น่าจะ
อืม งั้นแสดงว่าสาวงามอาจจะต้องได้ภาษาบ้างเพื่อที่ว่าจะไปประกวดเวทีระดับโลกด้วย
จัดเต็มเลยครับ ใช่ครับผม
โอ้โห
ภาษาเป็นสำคัญเลยครับ
อ่าถือว่าน่าสนุกเลยนะกับการประกวดของสระแก้วนะคะอันนี้คือ
ครับผม
คือน่าสนุกตรงที่ว่ารูปแบบการประกวดแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันออกไปและในจังหวัดเราล่ะรูปแบบการประกวดจะมีมีรอบอะไรบ้างคะที่มองไว้
ครับ มีที่มองไว้นะครับก็มีรอบความสามารถพิเศษครับรอบว่ายน้ำรอบชุดว่ายน้ำครับผมขอโทษครับ
ค่ะ อ่า ความสามารถพิเศ
<laughs> ครับ
ษ
ครับรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบตัดสินเลยครับ
รอบชุดว่ายน้ำ อ่ะชุดราตรีเนาะชุดราตรีแล้วก็ในส่วนของการตอบคำถาม
ทีนี้ อ่าใช่ครับ ครับผม
โอ้โหคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คุณคุณชื่นชอบกับการประกวดนางงามไหมคะ
<laughs> โอ้โหคือก็ก็ดูดูบ้างครับแต่ว่าไม่ได้แบบอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็พอดีก็มาช่วยผู้จัดการส่วนตัวด้วยครับผมก็เลยแบบเอาวะลุยลุยสนุกสนุกจัดเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
หลายๆคนแซวว่าชายแท้ดูนางงามชายแท้จัดประกวดนางงามอารมณ์แบบนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับก็ลุยลุยเต็มที่เลยครับ
ค่ะคือเราต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมคะกับแวดวงหรือว่าสังเวียนนางงามเนี่ยค่ะ
พีดีครับ สำหรับผมผมก็เรียนรู้จากพีดีผมครับพี่ไก่พี่ชัยอะครับเขาก็บอกนู่นนี่นั่นผมก็อ๋อโอเคพี่ตามนั้นลุยเลย
อื ม อ่า ลุยเลยก็คือเป็นสายลุยอยู่แล้วด้วยเป็นสายทำงานอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ ลุยเลย ใช่ฮะ ครับผม ครับ
อ่ะต้องบอกอย่างนี้หลังจากที่ภาพปรากฏหรือว่าการเดินบนเวทีของน้องโจ้เนี่ยนะหลายๆคนไปขุดประวัติของคุณเขาบอกว่าคุณเนี่ยคืออดีตพระเอกคุณเล่นหนังเล่นละครด้วยถูกไหมคะ
ครับ อืม ปัจจุบันก็เป็นนะครับพี่ไม่ใช่อดีตนะครับ
อ่ะปัจจุบันยังเป็นอยู่นะทุกคน
<laughs> อ่าใช่ครับ
ปัจจุบันยังเป็นอยู่อ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างน้องโจ้
ครับ ตอนนี้ที่ถ่ายก็มี The Prince Series ครับภารกิจรักล่าเจ้าชายแล้วก็แกะรอยอาถรรพ์ครับ
ค่ะ
อ่ากำลัง
ผีเหรอ ซีรีส์ลี้ลับเหรอ
ใช่แบบ ลี้ลับลี้ลับครับผม
อ๋อ
รับบทเป็นพระเอกครับเป็นยมทูต
ค่ะ เป็นยมทูต
อ่า ใช่ครับ
เก็บวิญญาณอย่างเงี้ยเหรอคะ
ช่วย ใช่ครับแล้วก็ช่วยเหลือวิญญาณครับผมเป็นแบบเอ็นดูวิญญาณอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ แล้วแบ่งเวลายังไงล่ะกับการเป็นผู้จัดผู้จัดการกองประกวดด้วยแล้วก็ต้องทำงานในวงการบันเทิงด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วก็ครับผม ครับแล้วผมก็แบบแบ่งเวลาว่าเวลานี้ต้องทำอันนี้นะประมาณนี้แล้วก็ห้ามห้ามแบบ กินกินเวลากันเพราะว่าเราจะทำงานตรงนั้นไม่สิ้นสุดครับแบบ ไม่เต็มที่กับงานสิ่งนั้นครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มีผลงานหนังเดียวนะครับพี่ผมยังมีซิงเกิลเพลงด้วยนะครับ
อ่ามีซิงเกิลเพลงด้วยคุณก็คือหนึ่งในศิลปินแหละเพราะว่าครั้งหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าน้องโจ้เนี่ยเคยมารายการเรานะก็คือตอนนั้นเนี่ยมาเป็นบอยแบนด์สามคน
อ่า ครับผม <laughs> ใช่ครับ
แล้วตอนตอนนี้ออกเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเหรอคะ
อ๋อยังครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่า แต่ละคนแบ่งงานหน้าที่กันไปทำครับผม
อ๋อตอนนี้ก็เรียกว่าปล่อยซิงเกิลซิงเกิลล่าสุดเห็นปล่อยออกมาแล้วชื่อเพลงอะไรคะน้องโจ้
ใช่ เพลงคิดถึงครับออกเป็นแนวสตริงครับผม
อ่าเนื้อหาของเพลงเป็นประมาณไหนยังไงบ้าง
แบบว่า ขณะเนี้ยครับมีคนคนหนึ่งอะคิดถึงเธออยู่เธอจะทำอะไรอยู่เธอจะเป็นยังไง
อืม
สารทุกข์สุขดิบของเธอแต่ละวันเป็นยังไงยังมีคนที่ถึงเธออยู่ตรงนี้นะ
อ่า
รอคิดถึงเธออยู่ตรงนี้ครับผม
อารมณ์คล้ายๆกับรำพึงรำพันกับความคิดถึงที่มันจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ
อ่า <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับแบบ วอนสายลมไปบอกเธอทีว่าฉันคิดถึงนะ
อื
ประมาณนี
ม้
อ่า
อารมณ์แบบเพ้อรำพันถึงคนในฝันถึงคนที่เราเนี่ยอยากจะเจอเขาเหลือเกินนะฮะก่อนเพลงคิดถึงล่ะก่อนหน้านี้เห็นปล่อยเพลงมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผมเป็นเพลงหล่อเลือกได้ครับสไตล์สไตล์แนวเพลงลูกทุ่งครับผม
อ๋อแนวเพลงลูกทุ่งเลย
ครับผม
คือเพลงหล่อเลือกได้นี่ใช่ไหมเห็นบอกว่ามีงานโชว์เยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ
อ่าตอน
มีไปร้องก็ปีที่แล้วก็ไปร้องที่มิสแกรนด์ปราจีนบุรีสระแก้วสองพันยี่สิบสองครับ
อ๋อแล้วปีนี้ล่ะจะเอาเพลงขึ้นขึ้นเวทีการประกวดอีกไหมคะ
ขึ้นครับแต่ว่ากี่เพลงและบทเพลงอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ครับผม
อ๋อ ก็คือได้ฟังแน่นอนผู้จัดการกองประกวดจะขึ้นร้องเพลงด้วยงั้นแสดงว่า
อ่า ใช่ครับ <laughs> ครับผม
สาวๆเนี่ยนะคะสาวงามอาจจะต้องมีทักษะเรื่องของการร้องเพลงด้วยไหมคะ
อ่าอันนี้ก็อาจจะมีครับผม อ่าเพราะว่าอาจอาจจะเป็นหากิจกรรมให้สาวๆแบบอ่ะได้แบบ
อ่า
สนุกสนานไปพร้อมกับทีมงานกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับ
ค่ะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งความพิเศษของเวที Miss Grand Thailand นั่นก็คือการเฟ้นหาสาวงามที่สามารถร้องเล่นเต้นหมอลำได้
ครับ
แล้วแล้วจังหวัดสระแก้วล่ะคะคุณอยากหาสาวงามไปหมอลำด้วยไหม
แน่นอนครับเพราะว่าเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เขาแบบตั้งโจทย์อย่างนี้แล้วก็ต้องหาสาวงามครับให้ตามคอนเซปต์ตามโจทย์ของเวทีใหญ่ครับผม
อื
อ่า
ม
ครับ
ก็เรียกว่าอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
performance ในการเดินนะรวมไปถึงค่ะในส่วนของความสามารถพิเศษอย่างการร้องหมอลำนั่นคือบริบทของเวทีที่เขาต้องการเฟ้นหาสาวงามเพื่อไปเป็นนางเอกหมอลำด้วย
ครับ
แบบนี้ถูกไหมคะน้องโจ้ถามหน่อยสาวงามถ้าคนคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยเขาสนใจล่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
คุณลองเชิญชวนสาวงามมาประกวดจังหวัดคุณหน่อยความพิเศษของสระแก้วเป็นอย่างไรบ้างและทำไมสาวงามต้องมาประกวดที่เวทีสระแก้วคะ
ครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับรวมถึงจังหวัดสระแก้วนะครับมีดีมีเอกลักษณ์ทุกจังหวัดครับแต่ถ้าจังหวัดสระแก้วนะครับมีดีก็คือตรงผมนะครับผู้จัดการครับโจ้ธนากรสาวๆครับเรามาลุยกัน อ่า
อืม ความพร้อมตอนนี้ทีมพร้อม ทีมเบื้องหลังพร้อมยังคะ
<laughs> พร้อมครับ
อ่าเรียกว่าพร้อมเต็มที่แล้วตอนนี้รอแค่ในส่วนของการจัดงานกับการเฟ้นหาสาวงามและจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเปิดรับสมัครเลยนะวิธีการรับสมัครคุณเปิดรับสมัครยังไงบ้าง
ครับผม เปิดรับสมัครที่เพจ Facebook Miss Grand สระแก้วเลยครับผม ครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่า
ช่วงเวลา ค่ะ
ครับผม ครับช่วงเวลาประมาณ
ช่วงเวลาเปิด
เดือนพฤศจิกถึงธันวาครับประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ อ่าเดือนเดือน
หรือว่าณตอนนี้นะครับสามารถ สามารถ inbox ไปได้เลยครับทางเพจมิสแกรนด์สระแก้วครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือสามารถไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้ที่ Facebook Fanpage Miss Grand สระแก้ว
ได้เลยครับ
หลังจากนั้นในช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงเดือนธันวาก็สามารถส่งใบสมัครแล้วก็มาประกวดกันได้ในช่วงสองเดือนนี้
ใช่ครับพี่ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผมถูกครับ
เวทีใหญ่เขาจะจัดกันประมาณช่วงเมษา
ครับผม
หลังจากที่คุณได้สาวงามมาแล้วในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเตรียมตัวทันไหมคะอีกสี่เดือน
ใช่ สำหรับผมว่าทันครับเพราะว่ากองมิสแกรนด์สระแก้วได้บอกแล้วว่าพร้อมใช้งาน
อืม
ทุกทำงานทุกอย่างที่ได้รับมา มีวินัยตรงต่อเวลาครับผม
นั่นหมายความว่า
อดทนครับ
ถ้าได้มงกุฎเวทีมิสแกรนด์สระแก้วปุ๊บสามารถขึ้นเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้เลย
ได้เลยครับ
อ่า อีกหนึ่งความพิเศษดีกว่านะคะเราไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเขาเตรียมตัวอย่างไรบ้างจังหวัดสระแก้วล่ะในส่วนของชุดประจำจังหวัดของดีประจำจังหวัดของเราเนี่ย
อ่า ครับ
คุณมองไว้บ้างยังคะว่าจะเอาชุดไหนส่งให้สาวงามขึ้นเวทีใหญ่ค่ะ
สำหรับผมนะครับชุด ที่ ผมคิดว่าก็น่าจะมีประมาณ เป็น ไหมไทย <coughs> ไหมโทษครับไหมไทยของศูนย์การเรียนรู้ไหมดาหลาของจังหวัดสระแก้วเลยครับ
ค่ะ อ่า
ใช่ครับเพราะปีที่แล้วผมก็พานางงามสาว สระแก้วอะครับแล้วก็ปราจีนบุรีสองพันยี่สิบสองครับไปทอไหมไปรู้จักการเลี้ยงไหมไปรู้จักการดึงไหมออกจากตัวไหมอะครับผม
โอ
อืม้
ก็คือเขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าของดีประจำจังหวัดสระแก้วอะอย่างตัวไหม
ครับ
ก็คือจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่ตัวไหมเลย
ครับ ใช่ครับแล้วก็เอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วก็ค่อยๆสาวสาวไหมออกมาครับผมก็อยู่ในกิจกรรมนั้นด้วย
อ๋อ
อ่าผมได้เห็น
แล้วก็ถักทอเป็นอาภรณ์อย่างเงี้ยเหรอคะเป็นเสื้อผ้า
ใช่ครับใช่ครับหมุนหมุนให้เอา ใยไหมเส้นไหมครับออกมาเป็นเส้นๆนะครับผม
ค่ะแล้วลวดลายเขาล่ะลวดลายเขาแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ใช่ แตกต่างครับเพราะว่าวิธีการถักวิธีการทอครับ อ่าใช่
อืม แตกต่างเลย
แบบเวลาขั้นใช่ครับขั้นตอนแต่อย่างแบบอย่าเอาน้ำร้อนมากเอาน้ำอุ่นๆอะไรประมาณเนี้ยครับที่ผมไปเรียนรู้มาจากปีที่แล้วนะครับ
อืมอ่ะสาวงามก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วล่ะมีสถานที่ไหนบ้างคะ
ถ้าปีที่แล้วนะครับผมก็มีไปหอนาฬิกามาครับจังหวัดสระแก้วแล้วก็ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ใหม่ดาหลาครับ ใช่
อืม ก็คือสถานที่หลากหลายสถานที่เลยนั่นหมายความว่าสาวงามถ้าจะมาลงประกวดเวทีมิสแกรนด์สระแก้วคุณต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
ผู้จัดการคนนี้ใจดีหรือว่าโหดอะคะ
ถ้าโอ้ยถ้ากิจกรรมก็เต็มที่ครับ
อื
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปลุย
ม อ่า
ครับผม
ดุไหมคุณดุไหมเวลาเวลาสาวงามเนี่ยเข้ากองปุ๊บเนี่ยคุณดุหรือคุณเคี่ยวไหมคะ
โอ้ผมผมไม่กล้าครับผมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาตกใจครับ <laughs> ครับผม
อ๋อก็เป็นอารมณ์คล้ายๆกับพี่ใจดีประมาณนี้
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะเรียกว่า
ไม่กล้าไปดุเขา
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเวทีการประกวด Miss Grand Thailand คุณผู้ชม มีการตื่นตัวเยอะมากๆ โดยเฉพาะการเปิดตัว พี ดี หรือว่าคนทีมงานของแต่ละจังหวัดเนี่ยโอ้โหได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ เห็นบอกว่าหลังจากเปิดตัวไปแล้วน้องโจ้มีสื่อหลายสื่อเลยติดต่อมาขอสัมภาษณ์ในวันในวันงานยังมีคนมาติดต่อขอสัมภาษณ์คุณเลยถูกไหม
ครับ ถูกครับ
ส่วนใหญ่เขาเขาอยากรู้เรื่องอะไรหรือเขาถามเรื่องอะไรกันบ้างคะ
เขาก็อยากรู้ว่าแบบอายุยังน้อยทำไมแบบมาจับ ตรงนี้มาทำตรงนี้อะครับผมว่าแบบ เริ่มไปเป็นมาเป็นยังไงอะครับแล้วแบบเอ้า ทำไมแบบมาโผล่งานนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมใช่
อืม อ่า
แบบเป็นคนรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้เลยครับเขาแบบน่าจะสงสัยเอาครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าแต่งานในวงการบันเทิงเรายังไม่ทิ้งถูกไหม
ยังครับผม
ทำควบคู่ไปด้วยถูกไหมคะหมายถึงว่าเล่นละครเล่นภาพยนตร์หรือว่าร้องเพลงควบคู่ไปด้วย
ถูกครับ ถูกครับผม
แต่แบ่งเวลาเอานะในส่วนของการเป็นผู้จัดการเวทีการประกวดมิสแกรนด์สระแก้วปี สองพันยี่สิบสาม
ครับ
รวมไปถึงงานในวงการบันเทิงด้วยอ่ะน้องโจ้ธนากรอยากจะฝากอะไรนะคะสำหรับแฟนนางงามทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับผมโจ้ธนากรเสียงเพลินนะครับผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามนะครับผมอยากฝากนะครับแล้วก็เชิญชวนสาวงามทั่วประเทศไทยนะครับมาสมัครได้ที่นะครับเพจ Facebook นะครับ มิสแกรนด์สระแก้วนะครับ แล้วผมแล้วคุณกับผมมาลุยด้วยกันอ่า
อ่าก็คือเอามา inbox ใน Facebook Fanpage Miss Grand สระแก้วคุยสอบถามกันก่อนว่ากำหนดการประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่หรือว่าเดือนไหนน้องๆบางคนเขาอาจจะมีการไปประกวดจังหวัดอื่นๆด้วยน้องๆสามารถไปประกวดจังหวัดอื่นได้ไหมคะก่อนก่อนหน้านี้
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผม ได้ครับผม
ไม่
ได้ครับก็
ไม่ติดอะไรเลยเนาะ
ไม่ไม่ติดครับแต่ว่าเวลาประกวดของมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามจริงแล้วแบบ อย่าแค่อย่าซ้อนเวลากันประมาณนี้ครับผม
อ๋อก็คือถ้า
ใช่อย่าทับกัน
timing มาประกวดเวทีมิสแกรนด์สระแก้วก็ขอให้คุณว่างหน่อยในการทำกิจกรรมหรือว่าในการเก็บตัว
ครับผม ครับ ครับให้เต็มที่กับกองมิสแกรนด์สระแก้วสองพันยี่สิบสามครับ
อ่า อีกหนึ่งเรื่องละกันเห็นบอกว่าคุณเนี่ยถ่ายรูปกับคุณณวัฒน์เจ้าของเวทีการประกวดด้วยคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณณวัฒน์บ้างในฐานะที่คุณก็คือหนึ่งในจังหวัดกับการประกวดเวทีมิสแกรนด์ด้วยอยากจะบอกอะไรพี่ณวัฒน์บ้างคะ
ครับผม อยากบอกกับพี่ณวัฒน์ว่าขอบคุณครับที่วันนั้นพี่ถ่ายรูปกับผมเพราะว่าผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
อืม
ผมเห็นพี่ในทีวีผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาถ่ายรูปกับพี่ตัวจริงอะครับ ครับผม
นะ นะฮะก็
ผมว่า ผมจะหามิสแกรนด์สระแก้วเป็นหาสระแก้วสาวงามครับ
เราเชื่อว่านะคุณผู้ชมความตั้งใจของทีมงานเวทีมิสแกรนด์สระแก้วเนี่ยจะทำให้หลายๆคนเห็นศักยภาพของสาวงามบนสายสะพายมิสแกรนด์สระแก้วอย่างแน่นอนนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณน้องโจ้มากๆนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
คนที่พร้อมใช้งาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหตื่นเต้นจังเลยอะเล็กซี่สามารถยื่นใบสมัครทันไหมไม่ทันแล้วอายุเกินนะคะไม่เป็นไรสาวงามคนไหนถ้าสนใจเวทีการประกวดค่ะมิสแกรนด์สระแก้วนะคะประจำปี สองพันยี่สิบสาม อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะคะก็เขาจะประกวดกันในช่วงเดือนพฤศจิกาจนถึงประมาณเดือนธันวาสอบถาม inbox ไปที่ Facebook Fanpage มิสแกรนด์สระแก้วก่อนได้เลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอัดแน่นมากๆสำหรับการสัมภาษณ์การพูดคุยกับเราอีกหนึ่งสิ่งการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองค่ะกับผลิตภัณฑ์ ดี บี ไนน์ เก้า ชนิดกับการดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพรดูแลร่างกายนะคะสมุนไพรหลายๆคนทราบดีค่ะว่าไม่เขาเรียกว่าไม่มีสารตกค้างนะคะวันนี้ค่ะอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ ดี บี ไนน์ ค่ะเราจัดโปรโมชั่นเซ็ตพิเศษให้กับคุณผู้ชมเลยซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสี่ซื้อสี่แถมแปดนะคะรวมไปถึงเราแถมในส่วนของคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกและเราแถมในส่วนของกาแฟกระชายขาวด้วยนะคะโทรสอบถามโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก วันนี้หมดเวลาของรายการจุดเดือดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ